หลังจากที่เราได้เตรียม แล้วก็ทำความสะอาดเตรียมน้ำพริกเรียบร้อยแล้วโยมนะ เออ นี่เราก็ฉัน อันนี้ก็เพน <laughs> เพนผลไม้ <laughs> เออ โยมนี่ โภชเนมัตตัญญุตารู้จักประมาณในการรับประทาน แต่วันนี้เราฉันเพื่อเป็นยานะโยมนะ เออ ซึ่งมะสังนี่ก็เป็นยา เราก็หาลูกที่มันพอเหมาะๆนะโยมนะ เออ ดูช้อนก่อน ช้อนอยู่ไหนเนาะ โอ้นี่ มีช้อนอยู่ อืม ปึ๊บ เดี๋ยวเราเอานี้เอาไว้กวนน้ำพริก มีด <laughs> หามีดอะไรก็ได้โยมเอามาปอกนะ <laughs> นี่ อืม มันต้องเอามีดนี้บ้าง อืม ค่อยๆกดลงไป วับ โอ้โห ซึ่งข้างในก็จะเป็นแบบนี้โยมนะ ข้างในจะเป็นแบบนี้เราก็ เอ่อ ก็คล้ายๆกับกระโทโระโยมนะ กระโทโระหรือว่าที่เราที่เรา <laughs> เรียกว่าสวรส วันนั้นเราไม่ได้มีน้ำพริกนะโยมนะ เราก็ไม่รู้รสชาติเป็นเช่นไร แต่วันนี้เราไปหา น้ำพริกมา ซึ่งทุกขั้นตอนนี้ทำด้วยตัวเองโยมนะ เออ เราก็ต้องโภชเนมัตตัญญุตา ไม่ใช่โภชเนมัตตัญญุตุงนะ นี่ กดกดกด ซึ่งเม็ดมันก็คล้ายๆเม็ดฝรั่งโยมละปูดนะ <laughs> คล้ายๆเม็ดฝรั่ง นี่เราก็แบบนี้แล้วก็โรยพริกเกลือที่เราได้นะปรุงนะเพื่อให้ได้อรรถรสโยมนะ อืม ไม่ได้ให้ฉันเพื่อรู้รสชาติว่าอร่อยไม่อร่อย แต่ให้ได้อรรถรสในการฉันเพื่อเป็นยา <coughs> ยาอะไรก็มีหลายอย่างโยมไม่ว่าจะเป็นยาระบาย ยาแก้คลื่นไส้อาเจียนวิงเวียนไววันหัวใจสั่นตับพิการอาหารเป็นพิษฤทธิ์สุราเรื้อรังสรนังคัจฉามิเยอะแยะแต่เราจะใส่อันนี้ไปเยอะนิดนึงโยมนะ เพราะว่ามันมีรสชาติเปรี้ยวมาก อืม เกินคำบรรยายโยม อยากจะให้ลิ้มลองด้วยตนเองนะ ถ้าใครได้ลิ้มลองด้วยตนเองรับรองโยมเอ้ยอืม อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม อืม จะมาไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าผลไม้ชนิดนี้มันจะสามารถนำมาฉันได้ เพราะว่าที่วัดแต่ก่อนที่อาตมาอยู่โยมเต็มเลยนะ เป็นทุกปุยทุกปุยนี่เวลามันร่วงทุก <laughs> ทุกครั้งเนี่ย อืม เพิ่งมาอยู่ที่นี่เลยโยมเพราะว่าไม่มีผลไม้ <laughs> แต่ก่อนที่นั่นนี่ผลไม้เยอะแต่ที่นี่ไม่มีผลไม้เราก็ต้อง อันนี้เลยโยมนะไม่ใช่อะไรหรอกผลไม้เปรี้ยวๆโยมหาอะไรเปรี้ยวๆฉัน เพื่อแก้ง่วงโยมนะ แก้ง่วงแก้อะไรก็ตามเราแกะเอาตรงนี้นะโยมนะ เอาแต่ช่วงเมล็ดมันข้างใน คล้ายๆฝรั่งโยมนะละปูดนะไม่ใช่ฝรั่ง อังกฤษนะนี่ ก็ใส่ไปแบบนี้ อืม อันนี้ลูกต่อไปก็ ง่ายอย่างโยม ผลไม้พื้นๆโยม ไม่พื้นได้ไงเก็บกับกับดินเนาะมันตกโยมนะ ต้องระวังนะโยมนะ ต้องระมัดระวัง อืมเดี๋ยวมันถ้าหากมันเป็นอะไร มามันจะอันตรายนี่ ฉันเยอะไม่ได้โยมนะ อ่าเพราะว่าฉันเยอะมันอร่อย เดี๋ยวมันจะติดใจ อืม นี่ เราก็ค่อยควานเอาโยมนะควานเอาข้างในมันนี่ ค่อยๆควานค่อยๆแกะทีละนิดทีละนิด อืม แกะเอาข้างในนี่ แบบนี้เลยนะ ขูดๆเอาก็ได้นะ อ่า โมเนอร์อย่าตาเว้ยนะปู่ย่าตายายมาเด้อมากินกับลูกหลานเด้อ นี่ <laughs> นิยมจะได้นะอืม อืม ชิกันโยมอืมก็เจริญพรญาติโยม ทุกคนทุกท่านลองไป ดูด้วยโยมเนอะนะไม่ใช่อะโวคาโดนะ อันนี้คือกระสังโยมมะสัง นะ อาจจะทำให้เราฉันแล้วเสียงอาจจะดีก็ได้โยมนะ <coughs> อ่ะก็ขอฝากญาติโยมทุกคนทุกท่านติดตามไปด้วยนะโยมเนอะก็ตมอนุโมทนาทุกคนมีความสุขความเจริญ ในการรับชมและก็การใช้ชีวิตสืบต่อไปขอเจริญพร